เผยผลทดสอบ realme Neo7 บน Geekbench ยืนยันใช้ชิป Dimensity 9300 Plus ก่อนหน้านี้ทาง realme ได้ยืนยันว่า realme Neo7 จะได้แบตเตอรี่มากถึง 7,000 มิลลิแอมป์ล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็ได้ทำการทดสอบผ่านทาง Geekbench เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย Neo 7 ยืนยันว่าจะใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 9300 Plus ความเร็วสูงสุด 3.4 GHz โดยสามารถทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ 1,501 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ 5,399 คะแนน ในขณะที่แรมรุ่นที่ทดสอบจะใช้เป็นแรม 16 GB รันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้คาดว่าจะได้เทคโนโลยีการชาร์จเร็ว 80 วัตต์ SuperVOOC พร้อมตัวเครื่องที่มีความบางเพียง 8.5 มิลลิเมตร ถึงแม้ว่าจะได้แบตเตอรี่มามากถึง 7,000 มิลลิแอมป์ก็ตาม ทางนี้ realme ยังเคลมด้วยว่า realme Neo7 จะเป็นรุ่นที่ให้การใช้งานแบตเตอรี่ที่นานที่สุด ประสิทธิภาพขั้นสูง และคุณภาพที่ดีมากๆ ในราคา segment เดียวกันครับ